ก็ช่วงเช้า มีใครถูกยุงรบกวนไหม ลิ้นยุงรบกวนไหม ไม่มีนะ ถ้ายุงรบกวนจะได้ย้ายเข้าในห้อง ถ้าไม่รบกวนก็เอาตรงนี้แหละ หลวงพ่อโดนไปหลายตัวแล้วนี่นะ โดนไหม เนี่ย จริงๆในช่วง2 วัน 2 วันนะคุณจริงมีเพื่อนชาวไต้หวันมานั่งฟังอยู่เราลืมเข้าไปเลย ไม่ได้ทักทายเราก็นึกว่าเป็นคนไทย Unfortunately, you join our course, but we don't have chance to talk with you. ก็อยากจะให้ เราทุกคน โดยเฉพาะวันนี้นะได้ศึกษา ตัวเองให้ละเอียดให้ลึกขึ้นกว่าเดิมถือว่าเป็นการ เก็บสติ2 วันเก็บอารมณ์สักวันวันนี้เก็บอารมณ์เข้ม คือ ได้ศึกษาตัวเองเข้มข้นขึ้น นะ ทั้งนี้เพื่อเป็นโอกาสที่เราได้ เห็นชีวิตของตัวเองจริงๆชัดๆว่าเป็นอย่างไร เนื่องจากว่ามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจอยู่ตลอดเสมอเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่เห็นอะไรตัวเองชัดๆและจัดการมันไม่เป็น เหมือนกับไอ้ คอมพิวเตอร์ ไวรัสมันลงโปรแกรมนะ ทีนี้เราก็ออกไม่ได้พอออกไม่ได้ก็ใช้ถูกใช้ผิด ใช้ไปใช้มามันก็ไม่ทำงานเฉยอย่างนั้นนะมันไม่เป็นไปตามความต้องการของเรา ในจิตใจและร่างกายของเรา และวัดไวรัสลงร่างกายก็ยังพอรักษากันไหวนะ แต่ถ้าว่าลงทางด้านจิตใจนี่มันรวนตลอดเวลา นั้นก็เลยว่าให้ มา ศึกษาเรื่องนี้ เรียกว่าเป็นตัวป้องกันไวรัสทางใจโดยเฉพาะเลย นะแต่ไวรัสทางกายนี่ก็ป้องกันได้หลายหลายรูปแบบนะการมีร่างกายที่ เข้มแข็ง การ ออกกำลังกายการทานอาหารที่ถูกหลัก มันก็สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่ง แต่ทางด้านจิตใจนี่มันเป็นเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะ ดังนั้นก็เลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ให้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งอาจจะไม่ต้องใช้เวลามากอะ แต่ใช้ความ เข้าใจชัดๆนะ สมัยครั้งพุทธกาลนี่เราใช้คงไม่ได้ใช้ไมค์มาว่า แต่เนื่องจากมันสงัดมาก เวลาพูดกันค่อยๆก็เสียงก็ดังไปทั่ว นะแล้วก็คน รับก็หูดีนะคนรับมี เซนซิทีฟในการรับเสียง แล้วก็เสียงคนพูดเนี่ย ก็เป็นเสียงที่ ไม่ได้ถูกพวกสารเคมีอาหารเป็นพิษอะไรต่างๆเข้าไปทำลาย <coughs> เข้าไปทำลายกล่องเสียงหรือ แถบเสียงเพราะฉะนั้นเสียงจะกังวาน เพราะฉะนั้นในอินทรีย์ที่บริสุทธิ์ทั้งผู้พูดและผู้ฟังก็รับกันได้ง่าย ไม่ยุ่งยากแต่เดี๋ยวนี้ทั้งอินทรีย์ผู้รับก็ไม่ค่อยพร้อม อินทรีย์ผู้ฟังก็ไม่ค่อยพร้อมนะ อันนั้นเองก็ต้องยุ่งยากกับเรื่อง เครื่องเสียงเรื่องไมโครโฟนนะ <coughs> แต่ถ้ามาอยู่ที่วัดบ้านนอกมาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ใช้พูดกัน พอได้ยิน แต่ที่ถ้าเราไม่ใช้ช่วยบ้างบางทีคนหลังๆไม่ได้ยินเลย เพราะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกเยอะนะ เราได้กล่าวแล้วว่าการ ที่เราไม่ รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราจิตใจมัน วอกแวกหวั่นไหวไปกับ สิ่งแวดล้อมได้ง่าย นั้นการมาเจริญ สมถะและวิปัสสนาก็คือการ มาตอกย้ำความรู้สึก และความเข้าใจ ในสิ่งที่เรามี หมายความว่าเรา มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรที่เป็นไปในกายในใจเนี่ยให้เห็นมันได้ ให้เห็นมันได้ให้ใช้มันเป็น มันก็จะ ความทุกข์ก็จะไม่มีนะฮะ ความลังเลสงสัยก็ไม่มี ความเห็นถูกก็เป็นไปเอง นะ นั้นเวลาเรา มาเข้าคอร์สปฏิบัติเนี่ย เป้าหมายประการเดียวที่เราต้องการคือรู้จักตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไปเข้าคอร์สปฏิบัติหรือไปฟังไปอ่านไปแล้วก็ตาม เรารู้จักน้อยรู้จักตัวเองน้อยลงไปเรื่อยๆนี่ถือว่าไม่มีประโยชน์ เราเสียประโยชน์ด้วยแต่เราไปเข้าคอร์สปฏิบัติและศึกษาอะไรก็ตาม เรารู้จักตัวเอง มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จัดการตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นอานิสงส์อย่างสูงทีเดียว ทีนี้ การรู้จักตัวเอง2 วันที่ผ่านมาวันแรก มาพูดถึงเรื่องของ โครงสร้างของรูปนาม ความรู้สึกทางกายเป็นอย่างไรความรู้สึกทางใจเป็นอย่างไร อะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม เราก็ตามระลึกรู้แล้วก็ศึกษา ด้วยการทำตาม ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถจะให้แต่ละคนเนี่ยเข้าใจได้เหมือนกันทั้งหมด เพราะว่าบางคนมีพื้นฐานมาบ้างแล้วบางคนยังไม่มีพื้นฐาน บางคนมีความตั้งใจบางคนไม่มีความตั้งใจ บางคนแววไวบางคนเชื่องช้า มันก็จะต่างกันตรงนั้น นะแต่อย่างไรก็ตามก็เข้าใจตามระดับของความสามารถของแต่ละคนในรูปนาม เพราะฉะนั้นเวลาทุกครั้งเวลาจะเริ่มไปเรื่องใหม่อามาจะต้องทวนเรื่องเก่าขึ้นมาเสมอ เพื่อจะต่อกันติด นะ ตามหลักสูตรของสติปัฏฐานแล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องของกายหรือรูปนาม แล้วก็มาเรื่องของเวทนา รูปนามต่อนามรูป มาเรื่องของจิต เป็นเรื่องของนามรูปและนามล้วนๆในเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของ ทั้งที่เป็น รูปล้วนๆและนามล้วนๆนะ ซึ่งเราจะเข้าใจ ให้ชัดในความเป็นจริง ก็พยายามที่จะเลี่ยงภาษาตำรา ให้เป็นภาษาที่สื่อได้ ดังนั้นทุกครั้งเมื่อมีการบรรยายจบลง ก็อยากจะให้ ถามในส่วนที่ไม่เข้าใจ หรือฟัง แล้วมันไม่เก็ตไม่สัมผัส ก็ให้ถามนะ เพื่อความเข้าใจจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าสมมุติว่าที่เราฟังผ่านไป เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจเลยเนี่ยก็ถือว่าเสียประโยชน์ แต่ถ้าเข้าใจโดยตลอดสายว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ย เราสัมผัสได้ใช้เป็นเห็นชัดจัดถูก นั่นก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างสูง นะ แต่บางครั้งมันก็ใช้พูดไวไปก็พยายามที่จะ ให้ ช้าลงนะ ในช่วงเช้านี้อยากจะลำดับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งว่า อารมณ์รูปนามที่เราสัมผัสได้ มาตั้งต้นที่ขณะนี้เดี๋ยวนี้เสมอ และขณะนี้แล้วเดี๋ยวนี้ที่เราเห็นคืออะไร สำรวจลงไปในเนื้อในตัวในกายในใจของเรา นะ ขณะนี้ที่เราสัมผัสได้เท่าที่มีเนี่ยเท่าที่เป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสมาได้ขณะนี้ให้ตั้งทุกครั้งเนี่ยให้เอาจิตมาตั้งไว้เริ่มต้นณจุดนี้เสมออย่าลืม นี่คืออารมณ์ที่เป็นรูปเป็นนาม ให้เห็นสภาวะที่ตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ยชัดๆล้วนๆโดยที่ไม่ต้องสร้างจินตนาการไม่ต้องนึกไม่ต้องจดไม่ต้องจำ ตรงนี้ น่าจะเข้าใจได้ นะว่า เราเคยอยู่กับความคิดความนึกความปรุงความแต่งมาจนชิน พอบอกให้กลับมาอยู่ความรู้สึกล้วนๆเนี่ย ดูเหมือนยาก นะ ดูเหมือนยาก แล้วอีกอันหนึ่งความรู้สึกที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราต้องการความรู้สึกแบบไหน เราจัดการมันได้ไหม ความรู้สึก สบาย เป็นแบบไหนความรู้สึกไม่สบายเป็นแบบไหนความรู้สึกง่วงความรู้สึกสงบความรู้สึกสลึมสลือ <coughs> ความรู้สึกปวดเมื่อยความรู้สึกหนักหน่วง เห็นมันชัดไหมอาการเหล่านี้ อันไหนที่มันเกินที่เราจะ ทำให้มันไปบีบคั้นความรู้สึก เราแล้วทำให้เราเกิดความแส่สายฟุ้งซ่านแปรปรวน เราก็ต้องจัดการเอาออกไป เพราะในส่วนของรูปคือร่างกายเนี่ยเราจัดการมันได้เสมอ ด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถ ด้วยการปรับ ธาตุปรับขันธ์ของเราให้พอดี ตัวนี้คือใช้สติ สัมปชัญญะง่ายๆแต่ถ้าหากเรา จัดไม่ได้ใช้ไม่เป็นเห็นไม่ชัดในอาการอย่างนี้ก็ชื่อว่า ยัง เข้าใจไม่ถูก อามาก็ต้องตอกย้ำเน้นนำให้ทำให้ถูก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะ ในวิธีการนี้นะ แต่ในวิธีการอื่นเขาอาจจะไม่พูดถึงแต่ในวิธีการนี้ต้องเป็นอย่างนี้ คือเริ่มต้นณจุดปัจจุบันเสมอว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกอย่างไร เริ่มต้นตรงนี้เสมอ นะเอาความรู้สึก แต่บางครั้งก็แยกให้เห็นความชัดเจนของความรู้สึก ระหว่างความรู้สึกที่เป็นสติ และความรู้สึกที่เป็นเวทนา อันนี้คือสิ่งที่เราต้อง ติดตามทำความเข้าใจอย่าง ชัดเจน นะความรู้สึกประเภทไหนที่เป็นเวทนา ความรู้สึกของรูป คือความหนักหน่วงทวงทับเจ็บคัน เปลี่ยนแปลงในส่วนของรูปที่สัมผัสได้ง่ายๆชัดๆเรียกว่า เวทนา แต่ส่วนใหญ่ 90% น่ะมันเป็นทุกขเวทนา แต่สุขเวทนาในแทบจะสัมผัสไม่ได้ผิวเผินมาก นะ ทีนี้ ในความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเป็น ตัวธรรมชาติ นะ ตัวธรรมชาติหรือตัวธรรมดาที่มันมีอยู่แล้ว ที่ ได้บอกไปวันก่อนนะตัวธรรมชาติที่มันมารู้อาการเหล่านี้เนี่ยมีสองลักษณะ อันแรกคือรู้แบบ สัญชาตญาณ ขอโทษนะ เพราะมีคนฝากของมาจากแพร่